สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับข้อความว่าฟ้องผมร้อยล้านก่อนหน้านี้การต่อสู้เพื่อปกป้องสถาบัน ตนถูกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลฟ้องคดีละ ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสองคดีก็เกือบห้าสิบล้านบาทล่าสุดมาต่อสู้เรื่องทวงคืนดาวเทียมไทยคมเพิ่งได้รับหมายศาลจากบริษัทกัลฟ์ฟ้องตนหนึ่งร้อยล้านบาทต้องขอบคุณโจทก์ทุกท่านที่ช่วยเติมพลังให้ในการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศซึ่งประเทศยังต้องเผชิญทั้งทุนล้มล้างและทุนที่จ้องเอาแต่ได้คนที่ลำบากที่สุดคือประชาชนแต่ไม่ต้องกลัวตนยังมีพลังที่จะไปปรับรื้อหลายอย่างเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศ สำหรับหมายดังกล่าวนั้นเนี่ยครับกำหนดให้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนั้น ทำคำให้การแก้คดียื่นต่อศาลภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่รับหมายนัดกำหนดแนวทางการดำเนินคดีหรือสืบพยานโจทก์อีกทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา โดยก่อนหน้านี้เนี่ยครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่หมอวรงค์ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ว่าคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้ถูกร้องที่หนึ่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารผู้ถูกร้องที่สองคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากสทช.ผู้ถูกร้องที่สามและก็คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมกทคผู้ถูกร้องที่สี่รวมถึงบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนผู้ถูกร้องที่ห้ากระทำการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ และมาตรา สามร้อยห้า วงเล็บหนึ่งและรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบ และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยศาลเห็นว่ากรณีผู้ถูกร้องที่สองและผู้ถูกร้องที่หนึ่งมีมติมอบให้ผู้ถูกร้องที่ห้านำเอกสารข่าย งานดาวเทียมเนี่ยนะครับที่ตำแหน่ง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ องศาตะวันออกไปทำสัญญาร่วมกับบริษัทเอเชียแซทเทลไลท์ เทเลคอมมูนิเคชั่น คอมพานีลิมิเต็ดซึ่งเป็นบริษัทเอกชนจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือไม่เห็นว่าการยื่นคำร้องในปัญหาการทำหนังสือสัญญากับนานาประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ได้บัญญัติให้สิทธิแก่ประชาชนทั่วไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ในส่วนกรณีผู้ถูกร้องที่สามและผู้ถูกร้องที่สี่ออกใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่สามเลขที่สามก ทับห้าห้าทับศูนย์ศูนย์สองลงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นการกระทำที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบมาตราสามร้อยห้าวงเล็บหนึ่งและบทบัญญัติกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่เห็นว่ารัฐธรรมนูญ ห้าสิบมาตรา สามร้อยห้าวงเล็บหนึ่ง เห็นว่ารัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสามร้อยห้าวงเล็บหนึ่งเป็นบทเฉพาะกาลเกี่ยวกับการจัดตั้งองค์กรเพื่อทำหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการกระทำของผู้ถูกร้องที่สามและผู้ถูกร้องที่สี่และกรณีที่พรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม ฉบับที่สามนั้นเนี่ยครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราหกสิบมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสี่หรือไม่ก็เห็นว่าการยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติให้สิทธิ์ไว้เป็นเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบสอง และมาตราสองร้อยสามสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งผู้ร้องจึงไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบสามได้สำหรับกรณีที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในการเข้าใช้วงจรดาวเทียมในลักษณะจัดชุดหรือว่าแพ็กเกจเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบ หรือไม่เห็นว่าประกาศดังกล่าวมิได้มีสถานะเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นโดยฝ่ายนิติบัญญัติที่จะอยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนี่แหละครับ กรณีนี้เนี่ยก็เลยมีการไปเชื่อมไปโยงกับทางด้าน บริษัทกัลฟ์เนี่ยนะครับก็เลยทำให้คุณหมอวรงค์นั้นถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินหนึ่งร้อยล้านบาทครับ